เดี๋ยวตรงนี้ฮะผมชุดหลังนี่ผมจะไป ผมมีละผมไปเอากับน้องมา สองฝั่งเลยเดี๋ยวผมไปจะทำสีดำ แล้วก็สั่งลายมาแล้ว ส่วนเบาะก็สั่งมาแล้วฮะ เบาะเป็นสีแดง ดูข้างในฮะอย่างเนียนน้องๆ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit.
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อืมเจออีกแล้ว ครับก็วันนี้พามา ทำรถคันใหม่ <laughs> ก็ ไม่มีอะไรฮะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะ แล้วก็ ตับเกลียว น็อตน้ำมันเครื่องแล้วก็ โหลด หน้า โหลดหน้าของ หัวเถิกอะฮะ เดี๋ยวไปดูรถกันนะครับผม <laughs> นี่ครับ ช่างวัน ดี ไอ วาย <laughs> ตอนนี้กำลังเจาะ โหลดอะผมไม่ตัดโชคนะผมไม่ตัดแกนโชค เพราะว่า ชุดสีนี้ก็แบบมันติดรถมาเนาะ ถ้าแบบเบิกศูนย์แบบไอ้พวกห้าพันอย่างเงี้ยห้าพันกว่าบาท ผมคงน่าจะตัดโชคแหละดูทรง <laughs> แต่นี่แบบยังไงก็ได้ฮะเจาะดีกว่าเจาะไปก่อนเนาะเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนอยู่ดีนะครับผมทุกคน นี่ฮะหัวถึก เจ้าหัวถึกเดี๋ยวเปลี่ยนหลอดไฟด้วย ถ้ามีเนาะช่างมีวะล่ะ
มี
เฮ้ย ติดวะเฮ้ยอะไร <laughs> แต่ไอ้นี้ติดนะแต่ติดนะบีบแต่ก็ติดนะ อ่าเกียร์ก็ขึ้นนะ พวกเกียร์
มันต้องอะไรวะทรงเรือนไม้รีวิวไงเห็นมันมีคนทำรีวิวนะ
เฮ้ยมันมี
บิวข้างในอะนะ
มันมีอันนี้เนี่ย มันมีแผ่นแผ่นขาย
อ๋ออ๋อเออมันเนี้ยใช่ใช่
มีชุด อืมชุดชุดซ่อมมันเกียร์น้ำมันก็มี
มีร้อยกว่าบาท
เออ
แต่ว่ามันก็บ่ได้ดีเท่าของที่ว่ามันออกมากับเรือนไม้นะ
อืม
แต่ก็โอเค เพราะงั้นเราก็เอาแผ่นนั้นในเครื่องคิดเลขมาให้ก็ได้
<laughs> อันไหน
แผ่นหน้าจอข้างในเครื่องคิดเลขไงที่มันหน้าจอจอดำ
อ๋อ
แต่มันก็บ่ค่อยมันบ่มีแผ่นกาวไงมันบ่เหมือน ไอ ของที่เขาอะนะก็ดีเหมือนกันร้อยกว่าบาทก็จบ
อืม ไอ้คันของค่อยกันนะร้อยกว่าบาทเหมือนกัน ไอ้บังลมมันนะ
นี่ไงรูเป๊ะ
เป๊ะ โคตรเซียนอะตรงเป๊ะ สวยพร้อม <laughs> บ่ต้องมาบูบอะเอาลูกหนูมาก่อนเอาลูกหนูเฮ็ดเนาะ
นี่เรามาเก็บข้อมันให้อันนี้มันขึ้นเลยพอดีไง
อืม
เก็บข้ออีกนิดหน่อย
เดี๋ยวตรงนี้ฮะผมชุดหลังนี่ผมจะไป ผมมีละผมไปเอากับน้องมา สองฝั่งเลยเดี๋ยวผมไปทำสีดำ แล้วก็สั่งลายมาแล้ว อ่าก็พอเพียงก่อนนะเดี๋ยวเก็บตังค์เยอะๆก่อนผมจะแบบเบิกศูนย์เลย อืม เอามันแบบ ชิ้นกระเด้งเลยทำสีโครงสีเครื่องอะไรหมดทุกอย่างอะไรประมาณนี้ ถ้ามีตังค์อะนะ <laughs> ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะแบบ กดติดตามเยอะๆนะแบบจะได้แบบมีสปอนเซอร์อะไรมาแบบ แต่งรถบ้างนะ เดี๋ยว ทำเสร็จแล้วไปดูกันครับผมตอนนี้เดี๋ยวให้ช่างทำให้ก่อนเนาะ ไปตัดไปดู ตอนเสร็จเนาะไป นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับจัดทรงแล้ว โหลดหน้า เรียบร้อย อยู่ข้างในฮะอย่างเนียนดูน้องๆ จัดทรงเรียบร้อยเปลี่ยนหลอดไฟ แต่ต้องเปลี่ยนที่ชาร์จชาร์จล้างชาร์จหน่อย ที่ชาร์จใหม่ แผ่นชาร์จ ถ่านน้ำมันเครื่องตาบเกลียวเรียบร้อย กับเจ้าหัวเถิกครับผม หนึ่งสองห้า นี่ทรงนี้กำลังดีนะกำลังสวย เดี๋ยวจะไปทำ ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้มันเป็นรอยนะ อืม เป็นรอยแตกรอยไหม้ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยน ชุดหลังใหม่แล้วก็ทำสีใหม่ ทำเป็นสีดำ ตอนนี้สั่งลายมาแล้ว ส่วนเบาะก็สั่งมาแล้ว เบาะเป็นสีแดง บาง บางเชงนะฮะ ประมาณนั้น ส่วนโช้คอะไรนี่ค่อยค่อยเปลี่ยนเนาะไม่มีตังค์ตรงนี้ <laughs> สปอนเซอร์เข้าได้นะครับผมทุกคน อืมอนาคตก็จะเปลี่ยน เป็นจานดิสเนาะเป็นดิสหน้า โลส้มอะไรมาเนี้ยอืมโยโก น่าสน ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยเจ้าหัวเถิก ไม่รู้ว่าตั้งชื่ออะไรดี เดี๋ยวเราไปคิดก่อนนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, she bad, bad bitch, throw back. I just hit another liquor, she be counting in my rest, and I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit, got bitch in my lap. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks. Jackie Chan, she bad.